สวัสดีครับป้าพอดีแนนให้ผมมารับไปทานข้าวตอนเนี้ยแนนรออยู่ที่ร้านแล้วครับ
อืม ดูแลรถดีเหมือนกันนะเรา
รถยนต์ของผมมีสภาพมั่นคงแข็งแรง
ดูแลรถดีก็เหมือนดูแลชีวิตตัวเองและคนที่เรารักกันดีด้วย แล้ว ต่อประกันหรือยังเนี่ย
พอดีเพิ่งเปลี่ยนมาใช้ประกัน สองบวก X จากบริษัทเอเชียประกันภัย
นั่นไงป้าบอกแนนไปแล้วว่าชั้นหนึ่งอ่ะคุ้มครองได้เยอะกว่าก็เฉี่ยวชนขึ้นมาจะทำไง เฮ้ยชนแล้วหนีนี่หว่าไอ้สองบวก X อะไรเนี่ยช่วยเองได้ไหม
ไม่ต้องห่วงค่ะคุณพ่อประกันสองบวก X กับบริษัทเอเชียประกันภัยไม่เหมือนใคร ถูกชนแล้วหนีไม่มีคู่กรณีเราก็คุ้มครองให้ คุ้มครองความเสียหายต่อตัวรถ รถชน รถหาย รถไฟไหม้ สูงสุด หนึ่งแสน บาทค่ะ
คุ้มครองได้แหมไม่มีคู่กรณีเพียงแจ้งทันทีประกัน สองบวก X จากบริษัทเอเชียประกันภัยเริ่มต้นแค่ เจ็ดพันสองร้อย บาท ซื้อได้เลยที่เว็บไซต์ เจ็ดสองสี่ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ถ้าป้าอยากได้นะเดี๋ยวผมจัดให้ครับ